สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะฮะกูอ่านแต่ Minecraft มาช่องกูเนี่ย วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Minecraft Survival หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง part ที่ สิบเอ็ด นะครับผม part นี้นะเราจะมาทำการทำฟาร์มข้าวกันนะฮะ ใช่ไหมคุณสกุ
ตรงนี้จะเอาเป็นฟาร์มข้าวหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ไหมครับคุณสกุปครับใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าใช่นะผมเพื่อนผมก็การันตีมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เราจะเอาบล็อกน้ำกี่บล็อกบล็อกหนึ่งเหลือสี่บล็อก
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
น่าจะบล็อกเดียวนะ
หางซุป เอามาก็ได้
โอ้ คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้มีคำหยาบคายมากมายโปรดใช้จักรยานในการรับชม
โอเคใช้จักรยานแมวมาแป๊บ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ต้องเอามา จักรยาน
เล่นในเล่นในโทรศัพท์แล้วมันต่อบล็อกไม่กินเลยเนาะ
เออเราเราชินกับการต่อบล็อกมาก แต่ตั้งแต่ลงมอดนี้มานี่แบบ มัน มันต่อลำบากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะ
ว้าวเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะเดี๋ยว
โอเค รับหน้าที่ต่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรารับหน้าที่ต่อเอง สี่
ว้าว
หนึ่งสองสามสี่
ตอนนี้เราจะมากินข้าวกันก่อน
อ่าเราจะปูน้ำไป เอ้ย เทน้ำ ปูน้ำ <laughs> ปูน้ำ
เดี๋ยวกูคุณมันก็รู้เหตุตลาด
เพื่ออะไร อันนี้ผมลืมบอกนะผมว่าเราไปอ่าเปลี่ยนเจ้า
เออ
เอาเจ้าเราขอ
shader มาเพิ่ม
ตอนเราคุ้ม
จุดนะครับดูทุก
เป็นแบบปกตินี่แหละจะทำเป็น สาม ดี นะครับผม
คุณกับมีเงื่อนไขขึ้นมามากมายเลย
เดี๋ยวผมหาพลั่วแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ไม่มีพลั่วเลยอ่า
สุดท้ายลูกค้าไม่ได้อยู่ดี
ไม่มีพลั่วไม่เป็นไรครับใหม่ก็ได้
อืม รู้เลยว่า ลูกค้าเด็กเชียร์มันส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งกัน
อ่าครับมาเลย
หลายเปอร์เซ็นต์ ที่นำมาจากอีด้าน
โอ้มีคนออกเกมมาอูจาน
ไก่มันเล็ก
ใช่ไหม แล้วคนจอดสงขลานะ
อ่าเพื่อนผมเขาไปกินข้าวเนาะ
เออไม่น้อยนะ
หนึ่งสองสาม
ที่ประวัติเสียก็เลยเบอร์ก็ปีได้นะ
ยัง ไปไหนนะ
หนึ่งสอง
อ่าไม่ใช่น้อยนะ เดี๋ยวเราไม่เลย
โอเคตอนนี้เราได้แปลงแรกแล้วนะครับผม เย้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทำอะไรอยู่เหรอจ้าไม่ซอมบี้จ๋า เราหยิบมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้
แมวร้องเลย
ไอ้บวนกับพาไปรถไม่เดือด เนี่ย เขาไม่อยากค่ายได้
ต่อบล็อกน้ำไม่ตรงเหรอ
นี่เขาบอกว่า
หนึ่งสองสามสี่อ๋อ
ทุกร้านตอนนี้
นั่นเขาว่ามีมา
ไม่พูดถึงคนมีลูกน้องอะพี่ คนมีลูกน้องอะเหนื่อย
ไม่ต้องดีได้
โอ้พังแล้ว เออเราไม่ต้องคัดโต๊ะครับผมเราอยู่ใกล้บ้านเก่าอะนะ
เขาอยู่ไม่ติดแรกเลย เอ็มนะ เวลา ไม่มีลูกน้องเราคิดได้มา
<laughs>
คนมีลูกน้อง
แต่เราช่วงโจม
เหนื่อยคิดมากกว่า
ต้องทำตัวเอง นั่นแหละก็ไม่ทำหมายถึงว่าถ้าไม่มีลูกน้อง ถามตัวเองก่อนว่าแต่ถ้ายัง ยังใช้ยุยังออกไปค้าห้ามรถห้ามรถซื้อลูกน้อง แต่ต้องแย่งลูกน้อง ขึ้นมา แต่ถ้ากินไว้ลงมานางลางรถนี้มันเปลี่ยน ทำไม
แล้วตอนนี้เราได้สองแปลงแล้วนะครับผมซึ่ง
ไม่ได้ เออ ถามแกตัวเองก่อน
ที่เหลือมันจะเป็น
มันปีเราได้กันมันปลง เอาละ
อ๋อ
ทางเนื้อเราเขาทักคนอยู่แล้วก็ได้ช่วย
เอาน้ำมาก่อนดีกว่า
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าแต่ละคนนี้
ถึงเขาเราต้องออกไปไหนมาไหนหนูใช่ไหม
แต่ละคนนี้ต้องกลับกลายเป็นว่ามาทำเองทุกคนเลยนะ
เออ อะไรดีเห็นไหม
อืม
สุดท้ายกลับมา
ต้องกลับมาที่เดิมอีก
ต้องกลับมาที่เดิมที่หนักนึงไหม
อืม
เริ่มจากตัวเอง
พูดเศรษฐกิจเลยเศรษฐกิจมันแย่
อ๋อมีอยู่หรอแล้วไม่ต้องกินได้หรอ
โอเค
นี่เลย
เรียบร้อยเราได้
เฮียถามว่านี่เดือนนี้ถ้าเรามีลูกน้องมา
ฟาร์มข้าวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต
เราหาเหนื่อยอะพี่ ลูกน้องแค่สองคนพอแล้วยัง
ไปเอาข้าว จากด้านบน
ลูกน้องสองคน คนละหมื่นแล้ว
ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
ไม่ต้องอะไรมา
ค้าเลยอ่ะคนละหมื่น
อาจารย์ตาจางไอ้จีน
อืม
อย่างไอ้จีนมันก็ทำมันมัน
ข้าวมันมันจะโตอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ใต้แสงแดดครับมันโตช้า
ใช่ เราก็ต้องมีลูกน้อง เรามาหาที่คาแคร์นั่นแหละ
รอบนี้แหละ
บอกเลยว่าจริงๆเลยนะธุรกิจรถมือสองเนี่ย เงินติดล้อตัวเดียวเลยที่เป็นตัวแปรทุกอย่าง สำหรับในโซนนี้นะ
โอเค
เงินติดล้อตัวเดียวเลย
เนี่ยเห็นความแตกต่างของประตูนรกใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่มีเงินติดล้อเข้ามา
มัน สุดยอดมาก
ก็ยังแอบจัดจำนำเล่น
วืด
ก็ยังไม่มีพ่อค้าเยอะขนาดนี้
รอดไม่ไม่เป็นไร
เพราะพ่อค้า
เดี๋ยวไม่เป็นอะไร
เขาก็ไม่รู้ซื้อรถไหน ไม่รู้จัดยังไงถูกไหม พอตอนนี้พอซื้อมา ก็แข่งกันที่ลานประมูลเอาเพราะเดี๋ยวนี้ลานมันมีเยอะ
ตอนนี้ฟาร์มสัตว์เพื่อผมก็ได้ทำการเอ่อ
เอามาซ่อมแล้วก็มาขายขายก็ส่งให้เงินติดล้อ
ทำเอาไว้นะซึ่ง ก็นี่ครับผมเขา
เงินติดล้อตัวเดียวทำให้ตลาดเปลี่ยน
มึงนี่เดี๋ยวนะลูกแกะไปไหนอะ อ้าว แต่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 สมอง ปลากระหล่ำปี ไล่คนคนนี้ อืม เดี๋ยวกินยาใช่ไหมแม่ เอ๊ะหรือว่ากินตอนค่ำดีเดียว
ก่อนก่อนนอนลูกก่อนนอน
โอเค
มีก็เงินติดล้อเป็นรถตามในตลาด
ตั้งแต่เริ่มแรก
กลับมากันที่เมืองอีกครั้งครับผมรอบนี้เรามี Night Vision นะแบบไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์
พอตอนนี้พอเขาปรับ เขาลดลง
Night Vision นะมาดูเวลาก็รู้ฮะ
นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราเกิดปัญหาไง
มัน error
แล้วตอนนี้พอยอดจัดเขาเป็นอย่างนั้นเขาเลือกที่จะไปขยายพ่อค้าในกลุ่มเล็กๆเขาก็เอา
ผมไม่ต้องแปะไฟแล้วตอนนี้
เพื่อให้มันมียอด
ถึงแม้ monster มันจะเกิดก็ตาม
แกปี้แกกี้แกบุย
ประมาณนั้นดีกว่าไม่ได้
Happy Happy Happy
พวกเราเนี่ยแหละขายโยนนั่นน่ะนะ มันก็จะแพ้คนที่ซื้อรถมาตัดราคาขาย
ได้นะได้นะเล่นอย่างนี้ได้นะ เจอแน่ซอมบี้เจอเราแน่ซอมบี้ ซอมบี้ทำอะไรไว้เมื่อกี้ ได้นะซอมบี้นะได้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  ได้เล่นได้เล่น ง่วงนอน <laughs> ดาบเด็ก ดาบเหล็กอรหันต์มาแล้ว ซอมบี้ ทำอะไรไว้เมื่อกี้ ไปไหนแล้วอ่ะ โห มันส่วนใหญ่มันอยู่ในพวกแถวๆนี้กันเพเนี่ย นี่ทำไมซอมบี้ตาเขียวเนี่ย อืม เจ็บอยู่นะ ซอมบี้เยอะครับ เลยซอมบี้เยอะมาก ซอมบี้มันเยอะมาก มันเยอะมาก ซอมบี้ชาวบ้านก็มี ขอโทษนะ แต่เราต้องจัดการว่ะ โอ้ย creeper ตาแดง โอ้ ทิ้งระเบิดเลยเหรอ เออ เหมือนผมได้ฟาร์มเวลอะตอนนั้น มาเดี๋ยวเราลงมาสำรวจเอ่อถ้ำเพิ่มเติมนะผม จากที่ไม่ได้สำรวจไว้ เนี่ยแร่เหล็ก ที่ผมไม่ได้ขุดเอาไว้อยู่ตรงนี้นะผมไปขึ้นไป นี่คืออะไรอ่ะ คือว่าอัปเดต อ๋อไอ้นี่มันบั๊กไง มันเขียนว่าอัปเดตนะครับผม เพื่อนผมก็บอกว่าให้หาเหล็กนะผมก็เนี่ยกำลังหาเห็ดหาเห็ดเอ้ยหาเหล็ก หาเห็ด <laughs> เล่นมาริโอไป วิอะไรตีอ่ะอะไรตีด้านหลังอ่ะอู้ ผมกำลังขุดเหล็กแบบชิวๆซอมบี้มาจะเอ๋ด้านหลัง ไม่ดีเลยนะซอมบี้นะ อย่าเป็นคนอย่างนี้เซ่ ซอมบี้เขาเป็นคนไม่ดีนะคุณดูอย่าไปอย่าไปคบกับเขานะมันไม่ดีเลยอะ อะไรเนี่ย อาการหนักนะเนี่ยผมว่านะหมายถึงผมเนี่ยอาการหนักอะ อุ้ย ลาพี อุ้ยขอไปครับ อืมอุ้ยน้องเขียว สวัสดีน้องเขียวเป็นไงบ้าง มีหลังเข้ามาเนี่ย อู้ม อุ้ยใครมันตีลงมาวะอุ้ย โอ้น้องเขียวมาพอดียังไงก็ไม่รอดครับเมื่อกี้ นอน โอเคครับ ตอนนี้เราได้เหล็กเพิ่มเติมมาเป็นสามสิบหกก้อน อืม ก็เหล็กในนี้ที่ยังรอในการเผาอีกสี่สิบห้าก้อนนะผม โอเค ตอนนี้เหล็กเราเริ่มกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ผมจะเก็บไว้ ไอ้ไฟแช็กจะเก็บไว้นะ ไม่ให้อยู่ในมือเพื่อนผมเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเขาน่าจะเผาบ้านผมเละเรียบร้อยเลยนะฮะ ไม่เหลือ เพราะบ้านมันเป็นบ้านไม้ไง อืม โอเคครับ ก็ part นี้ไม่มีอะไรมากนะ เป็นการทำฟาร์มข้าวเพิ่มเติมนะ อืม ตอนแรกว่าจะทำฟาร์ม sugar cane นะ แต่ sugar cane เราน่าจะไว้ข้างๆตรงนี้แหละ เราไม่ปลูกเยอะนะครับผม เราปลูกแค่พอประมาณนะครับผม เราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอก หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ใน part นี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชมนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ